ก็ ทำให้ดีเท่าดีที่สุดเท่าที่จะดีได้แหละนะ ก็ เหมือนมีที่พระเจ้าตรัสนะ กรณีผู้พิพากษาเนี่ยนะ ตัดสินไม่เที่ยงธรรมเนี่ย ก็ไปเป็นเปรตเนาะ ไปเป็นเปรต แล้วก็ก็พยายามทำให้ดีที่สุดนั่นแหละนะ อะไรที่มันยังมีความบกพร่องอะไรเนี่ยเราก็ พยายามทำความความดีเสริมเข้าไป ส่วนใดทำได้ นะก็ ทำ เช่นเราอาจจะบอกแหมเป็นผมเป็นทนายผมยังรักษาศีลข้อสี่ไม่เคยได้พูดโกหกอะไรอยู่นะ เราก็รักษาข้อหนึ่งสินะรักษาข้อหนึ่งข้อสองข้อสามข้อไหนที่มันมันดีมทำได้เราก็รักษาไว้ในศีลห้าเนี่ย โยมยังพลาดข้อเดียว <coughs> ซึ่งมันก็อาจจะไม่ได้พลาดเป็นประจำหรือไปตลอดอย่างเงี้ยนะ มันก็อาจจะมีส่วนวิบากอย่างเบานะที่ ต้องโดน นะแต่ก็ไม่ได้ปิดกั้นมรรคผลนะนะ แล้วก็ทำความดีส่วนอื่นแล้วก็นั่งสมาธิภาวนาเราไป เดี๋ยวความดีส่วนอื่นเนี่ยมันก็ค่อยๆนะทำให้เรา หลุดพ้นได้เองนะหลีกออกจากความผิดต่างๆหลีกออกจากเหตุปัจจัยต่างๆอาจจะเจอคนดีเจอลูกความดีเจอผู้พิพากษาดีนะ มันก็ค่อยเป็นเหตุเป็นปัจจัยไป แล้วถ้าไปดูในอีกพระสูตรหนึ่งว่า ทั้งสมัยไม่ใช่สมัยทั้งกลางวันกลางคืนเนี่ยเธอ เอ่อพูดเท็จหรือไม่พูดเท็จมากกว่ากัน เพราะนั้น ดูถ้าจะไม่พูดเท็จมากกว่าเนาะ ก็ไล่ถามปริพาชกไปเนี่ยนะ <laughs> ว่าเรานอนก็เป็นกี่ชั่วโมงแล้วล่ะหกเจ็ดชั่วโมงน่ะนะช่วงนั้นเราก็ไม่ได้พูดเท็จนะ ดังนั้นก่อนนอนเนี่ยพุทธเจ้าเลยให้ตั้งจิตไงเหมือนรักษาศีลน่ะนะ ว่าบาปอกุศลเนี่ยจะไม่ไหลไปตามเราผู้นอนอยู่